สู้ครับผมนักรบย่อมมีบาดแผล นะฮะ เรายังไม่ตายครับตราบใดที่เรายังมีลมหายใจก็สู้กันต่อนะฮะ ไม่ต้องร้อง <laughs> นะฮะ ภรรยา ร้องไห้นะครับนะไม่อยากให้ต่อยแล้ว ก็คงต้อง ยุตินะครับนะ รายการนี้นะครับนะ ก็คงจะต้องพอนะครับสงสารเมียด้วยนะแล้วก็ เจ็บด้วยนะครับ เขาไม่อยากให้เราไปต่อย แต่ก็โอเคนะครับนะก็ยังสู้อยู่นะครับนะ ก็หา ต่อยมวยไทยนะมวยสากลนะที่มันนี่คือกว่านะครับ นะ เห็นเราเจ็บตัวก็ นะครับนั่งร้องไห้เรา คน <laughs> มันก็ห่วงอะนะครับ ไม่ร้องไม่เป็นไรหรอก เงียบ ไหวอยู่แล้ว เนาะ เรามันนักรบอยู่แล้วนะครับนะไม่เลือกสนามตายเงียบไม่ร้อง เดี๋ยวก็ดีขึ้น หนูร้องเนี่ยพาพี่นั่น พาพี่นี่ด้วย ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับนะขอบคุณทุกๆกำลังใจ เดี๋ยวหายดีแล้วกลับมาสู้กันใหม่นะครับหายดีแล้วผมกลับมาสู้แน่ครับผม นะฮะนี่ เงียบ เงียบไม่ร้องโอเคครับผมนะขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ ยังโอเคอยู่ครับ